ในคลิปนี้นะครับผมจะทำงานดำงัดตู้ ATM แล้วหนีตำรวจด้วยการขับรถไปยังเส้นทางสลับตำแหน่งรถที่ผมกับเพื่อนอีกสองคนนัดกันเอาไว้เดี๋ยวเราดูกันว่าพอตำรวจมาเจอรถสามคันที่เหมือนกันตำรวจจะรู้หรือเปล่ากูจะบอกแผนการในคลิปนี้เว้ยคือมึงมึงเคยดูไอ้นี้ปะ
อือฮึ
Baby Driver อ่ะ
ไม่เคย
อืม
โอเคไม่เคยดูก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 ็ไม่เคยดู
เอาบอกกับเฮียอะไรล่ะไอ้สัส
<laughs> ดูทำเหี้ยอะไรเลยสัส
Baby Driver
ที่มันเป็นที่มันเป็นช็อตอันเนี้ยคือคือมันจะไปหนีตำรวจมาใช่ไหมแล้วมันจะมีแบบ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อไอ้แท็กซี่ได้เบบี้ใช่ไหม
ไปไปสลับรถกับอีกสองคันอ่ะ เป็น Baby Driver อ่ะไอ้รถคันแดงๆอ่ะเพื่อนถ้าใครเคยดูอ่ะ
กูกูนึกหนังออกแล้วเพื่อนไอ้ ไอ้ที่สมมติ
อะไรวะ
ไอ้ที่สมมติมึงออกจากใต้สะพานมาแล้วมันจะมีรถคันแดงสามคันขับเรียงกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็สลับคันหลอกตำรวจแบบสลับเออสลับตำแหน่งอ่ะเรียกว่าสลับตำแหน่งอ่ะเออแล้วก็มันก็เลี้ยวเลี้ยวออกไปแบบ
แล้วก็สลับคันหนึ่งแล้วก็ให้ อ่าอ่าอ่า แล้วมึงก็จะเบี่ยงออกไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พอมันรับหลบตาตำรวจปุ๊บมึงก็สลับตำแหน่งอ่ะกูบอกเลยงานนี้อาจจะมีคนโดนจับก็ได้นะแต่ไม่เป็นไร
อ่ากูนึกออกละ อืม
ไม่ใช่กู
เว้ยเพื่อน <laughs> ไม่ใช่กู
ไม่ใช่กู
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่กูเหมือนกันอุ้ยกูแตกกูแตกเห็นละ
แล้วแล้วใครลงฝั่งนู้นไหนเหี้ยนะกูรู้แล้วใครโดนจับไอ้ที่ก้าวดูนู่นดิเหี้ยเขาเหินตรงนี้เหี้ยนั่นไปอยู่ตรงนู้นนะ
มึงแต่คนโดนละ
เฮ้ยรถติดเพื่อน
มาจุดแรกกูจะเอาตรงนี้เนี่ยกูกูจะขับแบบมาจากข้างบนมึงเห็นไหม
มึงจะลงมายังไง
ไม่ได้
ก็กูจะพุ่งลงมาเลยไงกูว่าอันเนี้ยมันอาจจะเห็นตำแหน่งเว้ยแต่จุดที่มันจะทำให้แบบมันงงต่อไปก็คืออาจจะมึงตามมาเดี๋ยวตามมาก่อนอันนี้จุดตอนจุดที่เราแยกตัวนะเนี่ยเนี่ยใครนำหน้าก็ชะลอรอเพื่อนแล้วก็เออให้มันพอๆกันอะแล้วมึงลองสลับตำแหน่งดิ
มึงลงมายังไงวะ
อ๋อกูรู้แล้วถ้าใครนำหน้ามึงก็สลับตำแหน่งให้เพื่อนปุ๊บแล้วไอ้อันนั้นก็แทรกไปแทรกมาโอเคปะ
ไปละจู้เจอกัน
เฮ้ยไม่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 อย่าเพิ่งขึ้นไปเราแยกกันข้างหน้านี่เพื่อน
อ๋อ
กูขับตาม
เนี่ยเนี่ยเนี่
อ่า
อย่างเดียว
ยเนี่ยเนี่ยมีเห็นข้างหน้านี่ไหมมันจะมีอยู่ซ้ายขวากลางเนี่ยจะมีคนนึงเลี้ยวขวาลงไปใช่ไหมมึงก็หนีของมึงเลยถ้ามันตามใครอ่ะแล้วก็คนนึงซ้ายตรงนี้
เออ อ่าฮะ เออ
อีกคนนึงตรงไปเลยมึงเดี๋ยวกูมึงคิดว่ากูควรไปทางไหนวะกูควรเลี้ยวปะวะเออกูควรเลี้ยวนะกูว่านะ
โอเค โอเค เออเออ กูควรเลี้ยวขวา
ไอจุดเนี้ยถ้ากูมาแรงไม่พอตำรวจอาจจะเห็นตำแหน่งกูตั้งแต่กูกูมาเจอพวกมึงอะเอายังไงก็ได้ตอนจังหวะที่เราขับมาให้กูสลับมาอยู่ขวาเอาง่ายๆไม่ต้องอย่างนั้นดีกว่าเนี่ยมึงเห็นป่ะเราขับมาใครอยู่ตรงกลางก็พุ่งไปตรงหน้าใครอยู่ซ้ายไปเลี้ยวซ้ายใครอยู่ขวาเลี้ยวขวาโอเคไหมเพราะจังหวะนั้นมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เรา
โอเค โอเค
fix ไว้อะว่าว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนโอเคไหมพอตำรวจมาตามใครมึงก็มึงก็หนีตำรวจให้ได้อะแต่กูมีแผนสองนะกูมีไว้เพราะว่าถ้ากูยังโดนตามอะเราไปเจอกันตึกแดงข้างบนสุดโอเคไหมเราก็จะสลับกันอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาดูจังหวะที่กูเหินลงมาที่แบบพุ่งลงมาหนีตำรวจอะหรือว่ากูควรใช้อุโมงค์ดีวะ
โอเค ได้ ตรงไหนวะ
ตรงมาเรื่อยตรงมาเรื่อย
เอ้า
แป๊บนึงเพื่อนมึงอย่าชนกันนะตอนนั้นนะไอ้เหี้ยบอกเลยถ้ากูใช้ทางข้างล่างกูจะวนขึ้นทางไหนได้วะอ๋อขึ้นทางนี้ได้
เอ้า
เนี่ย
เฮ้ยกูกูใช้ทางอุโมงค์ดีกว่าถ้ากูพุ่งมาตรงนี้กูว่าตำรวจมันเห็นเว้ย มันมันจะรู้ว่าตำแหน่งกูอยู่ตรงไหนมึงมึงตามกูมาก่อนมึงมานี่มึงมานี่มึงเห็นปะจังหวะที่กูมุดอุโมงค์มาเนี่ยมึงอยู่ซ้ายกับอยู่ขวานี้รอแล้วเดี๋ยวกูจะเป็นคนบอกตำแหน่งว่าเฮ้ยกูจะเป็นคนบอกสัญญาณว่าออกตัวโอเคไหม
อืม
มันจะได้พอพอพอดีกันนะเอ้ยมึงอย่าอยู่ซ้ำมันดิอยู่ซ้ายกับขวาเนี่ยเพื่อนกูเลี้ยวมาปุ๊บ
โอเค
จังหวะมันให้ให้เครื่องมันติดอะออกออกออก
เหี้ย
กูต้องอยู่ตรงกลางแล้วบอกเลยเออเนี่ยแล้วเราก็ขับไปปกติมึงตามกูมาหน้าทางมึงจำไว้เลี้ยวขวาเข้าโรงงานตรงนี้ไม่ต้องเข้าประตูนะเออเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยเนี่ยแล้วมึงก็เหินตรงนี้เพื่อนข้ามไฮเวย์มา
เออ เดี๋ยวเพื่อน
เหินลงไฮเวย์ไป เนี่ยเห็นปะ
เออ
ปึ๊บ เออ
เหี้ย
มึงมึงกะจังหวะไว้ใช่แล้วก็โอ้ยเหี้ยรถเราพังอยู่เนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยเราก็ขับปกติแหละเออขับอย่างเงี้ยคนละเลนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเนี่ยใครอยู่ตำแหน่งไหนก็เลี้ยวตรงนั้นอ่ะโอเคไหม
โอเคได้
เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
กูด เลยรู้เรื่อง
ไปซ่อมรถแล้วก็ประจำตำแหน่งเพื่อน
ไปเพื่อน
แล้วกูเจาะปุ๊บมันมาปั๊บ สองคันสองคันไอ้เหี้ยหลายคนด้วย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออสวย
ไอ้เหี้ย
เร่งเครื่องรอเลย
ไอ้เหี้ยดึงไม่หลุดสักทีเออหลุดแล้วหลุดแล้วไอ้เหี้ย
กี่คันวะเพื่อน
สามคันมี อาร์ วัน คันนึงแล้วก็รถสี่อ่ะรถสี่ล้ออ่ะสองคัน
กูชนเอาให้ตายไปเลยดิเพื่อน
พร้อมยัง
พร้อมแล้วเพื่อน
เดี๋ยวกูจะบอกนะ ถ้ากูบอกว่าออกตัวคือมึงออกเลยนะกูกำลังจะไปหลังสน
เออ เออมึงขับมาหาพวกกูยัง
มึงพยายามอย่าเอาสกิน
เหี้ยรถมันแรงรถมันแรงกูต้อง กูต้องเลี้ยวว่ะเหี้ยรถมันแรง ที แปดอ่ะ
อย่าเอาสกินรถเยอะนะมึง เดี๋ยวไม่เหมือนพวกกู
กูต้องเลี้ยวเยอะๆก่อนเพื่อน
อย่าเอาสกินรถเยอะนะมึง
ไอ้เหี้ยมาสะบัดกันเอง ยังเจอกูคันหนึ่งสองคันมาละ
มาเลยมาหาพวกกูเลยเพื่อน กูได้ยินเสียงแค่นั้นแหละ
กูกำลังมาท่อเพื่อน
เอ้าแล้วมึงผ่านไปไหนอะ
ไม่ได้ผ่านไม่ใช่กูไม่ใช่กู กูเข้าอุโมงค์มาแล้วนะ
เหรอเหรอ เออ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 
มามามา
ออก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 
มาเด้
สวยสวยสวย ตรงไหนนะตรงไหนนะเลี้ยวขวาตรงนี้ปะ
เราเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอเพื่อน
ขวาข้างหน้าขวาข้างหน้าเออเนี่ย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 
ขวาหน้าขวาหน้า
นี่คันนี้ผม
เอ้ยมันยังจำได้มุดมุดไปมุดไปเอ้ยมันจำกูได้อยู่นะมันจำกูได้อยู่ อีกไออีกอีกคันมีไหน
เออเออเออกูตามมึงอยู่กูตามมึงอยู่
ไอ้เหี้ยมันไล่กูแต่คันหนึ่งนี่เพื่อน
ไม่มึงมึงมึงเหินมายัง จิก้า
ยัง
มึงจอดรอกูจอดรอกู
โอเคเพื่อน
สลับสลับสลับเออ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาคันนึงว่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ
ไปไปไปไอจีลงขวาไปไอจีลงขวา
โอเคโอเคเอ็มมึงไปไหนเอ็มมึงไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอาเลยเลี้ยวเลยเพื่อน
ไว้มันไล่กูมันเออเออมันไล่มึงไอจีมันไล่มึง
โอเคมันจำได้ใช่ไหมแผนสอง
เออเออ
ไปไปตึกแดงไปตึกแดงเอ็ม
ตึกแดงเหรอ
ใช่ใช่เจอกันตึกแดงนะ
ไปแผนสอง กูโดนอีกคัน
เออ
มันจำกูได้อยู่มันจำกูได้อยู่
ไล่หนึ่ง กูโดนอีกคันไล่เพื่อนกูโดนสองคันไล่เพื่อน
โอเคโอเคอันงั้นหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
โอเค
เอาไอ้สัส
ตัวใครตัวมันก่อนตอนเนี้ยเหมือนกูจะหลุดว่ะ
กูหลุดแล้วนะเพื่อน
เฮ้ยกูหลุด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 
โอเคหลุด
ตอนเนี้ยซิก้า
กูหลุดกูหลุด
กูหลุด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 
กูหลุดกูหลุดกูหลุด
โอเคเหี้ย
อีเอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหี้ยเอ็มไม่ไม่มันมึงไปไหนอ่ะ
เอ็มมันเลี้ยวมันเลี้ยวผิดซอยเขาบอกให้เข้า
กูเลี้ยวผิดซอยเพื่อน
อ๋อ
หลัง
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั้น
ถือว่าถือว่าได้อยู่ถือว่างงอยู่
เกือบไปแล้ว
เพราะว่าช็อตช็อตที่กูมุดมานั่นน่ะมันมันมันงงไงแต่แต่มันมีคนหนึ่งมันจำกูได้เพราะว่าตัวกูโผล่อะของกูตัวสีเขียวไงไอ้เหี้ยกูอยากฟังวอมันคุยกันไหวอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย
อะไรอะไร
ชิบหายมันเจอกูเพื่อน
เอาไงเอ็มช่วยไหม
ช่วยดีเฮียไม่ช่วยได้ไงล่ะไอ้สัตว์
ไปตึกแดงเพื่อนไอ้ที่กล้ามาตึกแดงนี่
ตึกแดงไหมล่ะแต่คือ
เฮ้ยกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเหินลงไปเดี๋ยวกูเหินลงไป
เธอลงไหน
นี่ไงพวกมึงอยู่ปั๊มไม่ใช่เหรออยู่ไหนกันนะ
ปั๊มอะไรกูไม่ได้อยู่ปั๊มกูไม่ได้อยู่
เออกูอยู่กูเลยมาแล้วเพื่อน
เอาชิบหายละ
กับเอ็ม
มึงอยู่
มึง
ไหน
ไหนมึงอยู่ไหนเอ้ย
ให้มึงอยู่ตรงไหนตำแหน่งมึงตอนเนี้ย
เอ้ยสวยสวย เอ้ยสวยใครชนอะ
ไอเอ็มเหรอ
เฮ้ยไม่กู
มึงอยู่ไหนเอ็มอยู่ไหน
อยู่ตึกปูนเพื่อนตึกปูน
กูอยู่หน้ากระลาดเพื่อนกระลาดกระลาด
ตึกปูนใช่ไหมกาลาดใช่ไหมโอเคโอเคโอเคช่วยเพื่อนก่อนก็ได้ไม่อย่าให้เพื่อนโดนจับงั้นอะ
โอเคได้เพื่อน กูกำลังไปหาเอง
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกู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 
กูขับสวนมาไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อกูโดนกูโดนอีกคันนึงเพื่อนไอ้คัน
ไอ้เหี้ยมันแจ้งนะมันแจ้งนะมันแจ้งเพิ่มนะไอ้เหี้ยมันตามกูอีกมันตามกูอีกเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
นี่คัน
แดงตึกแดงกูอยู่ตึกแดงเพื่อนเข้า
เพื่อนไป
เอาเหี้ยกูเลี้ยวขวากู
กระลาด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงขับตามกู
เลี้ยวขวา กูไม่
งั้นกูเลี้ยว
เข้า
ได้ขับตาม
กลับไอ้เหี้ย
กระลาดเข้ากระลาด
มึง
กูเลี้ยวกลับมันตามกู
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันโอ๊ยอะไรอะทำไมเป็นกูอะ
ไอ้เหี้ยมึง
อะไร
ไอ้เหี้ยทำไมเป็นกูอะ
ทำไมไล่มึงอยู่เหรอเออเออกูเห็นละ
เออ เจอกันที่เอ้ยมึงมึงมึงไปอยู่ตึกแดงนี่เพื่อนสองคันมันจำสี่ก็ได้เพื่อนเดี๋ยว
กูดีกูดีหน้าตึกปูนเพื่อน
ยางกูแตก
กูยังไม่หลุดเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยละไอ้เหี้ยละ
ตึกแดงตึกแดง
ไปตึกแดงนะไปตึกแดงตึกแดงตึกแดง
เออ
อะไรเต็มหลังกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกี่คันอะไรมึงอะ
สองขั้นนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยของกูสองคันสิก้ามึงต้องมาชนว่ะ
เอองั้นงั้นเดี๋ยวกูไปช่วยก่อน
มึงต้องชนนะสลับคันก็ไม่สลับคันก็ไม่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 เป็นผลเพราะว่ายางกูแตก
เอาใครก่อนเอาใครก่อน
ใครก็ได้เนี่ยสี่แปดสี่แปด
เอามึงก่อนนะมึงอะอยู่ไหน
หลังตึกแดงหลังตึกแดงกำลังลงไป
โว้โว้
โอ้ยสองยาง
โว้ โว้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 
กูต้องใช้ทางมหันตภัยแล้ววะ
ว้าวยิงกูแล้วเพื่อน
กูชนให้เพื่อนกูชนให้เพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย
ชนไว้ชนไว้ ไอ้เหี้ยรถกู
ไปเลยไปเลย มันไล่กูไอ้จีมันไล่กูเอามันไปขึ้นหามึงไปแล้วนี่มันขึ้นไปเพื่อนมันขึ้นไป
โอ้ยเหี้ยรถกูมันมันรถกูมันใหญ่ไอ้สัตว์กูลืมไปแล้วกูมาทางแบบนี้
ชิบหายละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยที่กล้าช่วยกูด่วน
กูเล่นตำรวจอยู่
มึงอยู่ไหน
อยู่ไหน
หลังตึกแดงเหมือนเดิมเนี่ยรถแดง
โอเคโอเค
มันไปเพื่อน
อยู่หลังตึกแดง
มึงเจอกูยัง
โอ้คือโดนยางหนึ่งโอ้
มึงโดนไล่อยู่ใช่ไหม
โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่ ความแรงกูพอปะวะตรงเนี้ย
มึงไปไหนวะเนี่ยอ๋อเออ
ไอจุดเหินจุดขายปลา
เออเออกูเห็นกูเห็นละกูเห็นละ สวย หลุดปะ
ไอ้เหี้ยได้อยู่ได้อยู่เพื่อน
กูมีหลังตึกแดงเพื่อนช่วยกูด้วยอ้อ
เฮ้ยกูหลุดกูหลุดเฮ้ยมึงมึงเอาหลุดเลยมึงเอาหลุดเลยมึงเอาหลุดเลยไอ้ซิก้ามึงไม่เป็นไรของมึงยางยังมีเพื่อน
อุ้ยชิบหายไล่จีกูโดนแทนมึง โอเคได้เอ้ยมันไม่ไล่กู
ไอเอ็มเอ็ม ไม่ใช่เอ็มนี่หว่า
มันไปหามึง
กูยางไม่มีแล้วเพื่อนยางสองยาง
ไปหามึงแล้วไอ้ใครอะ
กูกูกูแอบได้กูแอบได้กูแอบได้แล้วกูซ่อมเสร็จแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเพื่อนจัดเพื่อน
ใครโดนจับ
กูสี่ยางแล้วเพื่อนตรงเนี้ย
มึงอยู่ตรงไหนเอ็มอยู่ตรงไหน
กูอยู่กระลาดกูอยู่กระลาด
เอ้ามันปล่อยกู
มึงมึงโดนจับยัง
ยางเพื่อนกูหนีมันอยู่
กูจะไปช่วยมึงเองเพื่อนกูช่วยมึงเอง
มันจะบัมกูแล้วเพื่อน
เอ็มอยู่ไหน
ตำแหน่งตำแหน่งขอตำแหน่ง
ข้างกระลาดข้างกระลาดเลยเพื่อน
ข้างกระดาษฝั่งไหน
โอเค
ฟังกูกูวิ่งเข้ากระลาดแล้วกูขับรถเข้ากระลาดเนี่ย
โอเคโอเคเอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทิ้งรถแล้วก็อันนี้กูนะเฮ้ยมันจะเห็นกูปะวะ
ตึกแดง
ไหน
อันนี้ตัวไหนเนี่ย
ไหนกูอยู่ในกระลาดเลยเพื่อน
ไอเอ็มลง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  ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ เอ็มยางกูจะแตกเร็วๆเอ็ม
ว้า ไอ้เหี้ยอะไรกูไม่
เฮ้ยขึ้นขึ้นข้างไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้ไป
ไปไปไป
ไปไป
ข้างไหนก็ได้ไปเลยขึ้นขึ้นยางขึ้นยาง
ขึ้นแล้วเพื่อนขึ้นแล้วเพื่อน
โอเคโอเคเหี้ยยางกูแตกสองกูไปละ
อุ้ยชิบหายแล้วไอ้จี เฮ้ยเอ็ม อุ้ย
ตำรวจทำไมตำรวจ
มันชนเราเอ็มชิบหายละ ชิบหายละไอเอ็ม
สองคันเลยสิก้าไอ้เหี้ย เออสวยเพื่อนเฮ้ยมันมีพุ่มหน้าในเพื่อนมึงแอบพุ่มได้นะ
แป๊บนึง
แอบแอบแอบได้เอาให้รอดเอาให้รอดกูไม่อยากให้ใครโดนจับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะรอดเพื่อนแต่
รอด
รอดไหม
ก็ไม่รอด
ก็เฮียแล้วเพื่อน
รอดไหม
ชิบหายละ
กูซ่อมรถอยู่แป๊บนึงกูซ่อมรถอยู่
ไอ้จี้ เจอกันตรงไหนเพื่อน
ไหวปะมึงไหวปะ
ไม่ไหวเหลืออย่างเดียว
ไอเอ็ม
เหี้ยอะไรไง
อะไร
นี่ไง
อะไร
รูนี้ที่รัก
เออทางหนีของเราเพื่อนเย็ดเย็ด ไอ้ก้าทำอะไรอ่ะ
โอ้ยกูตาย <laughs> รถทับตายไอ้สัส
เอาง่ายๆคือตอนนี้มันสำเร็จแล้วเว้ยเพราะว่าของกลางอยู่ที่กูไงตอนนี้เงินแดงมีหกพันเนี่ย
แม่น
เออ
พวกมึงแค่โดนสมรู้ร่วมคิดใช่ปะ
เออ
เออ